ก็เอาละบอกกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ในเกม
เหี้ย
Minecraft นะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะฮะแล้วก็อยู่กับมินิเกม Murder นะฮะนะ เรา เราเราอยู่กับใครบ้างครับ
ไอ้ต๊อก
ใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เอฟซีมึงมาด้วยเต็มเลยอะไอ้สัตว์
แนะนำตัวหน่อยเฮ้ยฟังกูหน่อยแนะนำตัว
อ่าโอมครับโอม
โอมนะเราอยู่กับโอมมี่ของเรานะฮะแล้วก็สิริโชคแล้วก็นิฟนะฮะ นะ
นิฟ
โอ้ชิต
อยู่กันสี่คน
กูชื่อนิฟมึงนิฟมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์ชื่อกู
ไอ้นา
นะฮะ
เอ้ย
หีแม่กู
เพื่อเป็นการเสียเวลา
murder โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยถือใยแมงมุมตกใจ
เรามาเริ่มเล่นกันเถอะ
ไอ้นั่นไหนวะ
เสียเวลากับการถ่ายเปิดมากครับผู้ชมที่จริงเราถ่ายเปิดไปสองรอบแล้วฮะตอนนี้รอบที่สามแล้วเสียเวลามากนะฮะ เออไป
ไอ้ต๊อกมึงแย่งของกู
ไอ ไอโอมไอโอมมึงมึงเชื่อยังมึงเชื่อยัง
กูไม่รู้
ชื่ออะไรอะ
เชื่อว่าไอต๊อบควรเป็นผู้นำเป็นซีอีโอมึงเชื่อยังมึงเชื่อยัง
ทำไมอ่ะ อันให้กูประเมินแบบแบบกูวะ
ไอ้
ว่า
ฆาตกร เอ เอฟ เค ว่ะเหมือนกูจะเจอฆาตกรแล้ว
เออ กูก็คิดว่างั้นน่ะไม่มีเสียงฆาตกรเลย
อ่ะเอ้ยกลับมาแล้วไอ้เหี้ยฆาตกรกลับมาละ
โอ้ยโอ้ยแมงมุมแมงมุม
ไปละ ไอ้ช่วยกูด้วยไอ้กูอยู่ข้างหลังมึงกูไปละไอ้เหี้ยแล้วให้ให้ไอ้โดนตีไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูวิ่งหนี
กูบอกแล้วไอ้ควาย
เรามารวมตัวกันอยู่นี่สี่คนดีกว่าวะ
ไอ้มึงไปล่อตรงนู้นดิ
กูกลัวแมงมุม มึงไปเลยกูกลัวไปไป
กูก็ไม่ไปไอ้กูได้ธนูแล้ว
ธนูกัดไม่เอ้ย
แม่ง
<laughs> ธนูกัดไม่เจ็บ แมงมุมกัดไม่เจ็บกูจะบอกงี้
ถ้า เอฟอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
แม่งชอบเกาะอยู่ลงหลังห้องน้ำกูกูไม่ชอบเลยแมงมุม
กูก็ไม่ชอบ
ไอ้มึงเจอไอ้พวกแมงมุมแล้วมึงเจอพวกเอ่อฆาตกรบ้างไหม
เกลียดด้วยซ้ำอะกลัวเลยอะ
ไม่
ไม่เหรอ
ก็ฆาตกร
ฆาตกรไม่เจอจริงอะ จริงๆ
ถ้าตอน
ก็ฆาต
อันนี้จริง
กูมีธนูแล้วเนี่ย ธนูในมือกูสั่น
ไอ้ไอ้ยิงยิงไอ้ไอ้ยิงไอ้ไอ้ยิงไอ้ไอ้กูเชื่อเชื่อเชื่อใจกูไอ้ไอ้ไอ้
ต๊อบมึงไม่สงสัยเลยเหรอ
ไอ้เหรอ
ไอ้คนเดียวที่กูจะยิงอะเร็วด่วนๆเลย
ฆาตกรทำ
<laughs> ยิงไอ้ไอ้
ต๊อบ มึงไม่สงสัยเหรอทำไม
ทำไมฆาตกร
ไอ้
ฆาตกรไม่ทำงาน
มึงเหรอไอ้ไอ้
มึงไม่สงสัยเหรอ
ยิง
มึงเหรอ
ยิงไอ้ไอ้
ไม่กูไม่ได้เป็น
กูขอร้องยิงไอ้ไอ้เถอะ
ต๊อบมึงไม่สงสัยทำไมฆาตกรไม่ทำงาน
เพราะมึงไง
ก็มึงเป็นฆาตกร
กูไม่ได้เป็นแต่กูแค่ถามเถอะทำไมฆาตกรถึงไม่ทำงาน
ก็มึง
มันอาจจะกำลังเปิดคลิปอยู่กับเพื่อนก็ได้
ก็ก็มึงเป็น
ไว้
ท่านผู้ชม ตาที่สองนะฮะ <laughs> ตาแรกเราเปิดไปครึ่งครึ่งเกมแล้วก็ไม่มีฆาตกรมาฆ่าคนเลย น่าใสๆฮะ
โกงโกงโกงปลากัว
คลิปของกูกูยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยแม่งมีอะไรไม่รู้เด้งขึ้น
เป็นไง
เปิดเลยเปิดเลย
เอ้าสัตว์ชิบหายไอ้เหี้ยกูกดผิดมันกดไอ้นี่ไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์กูพูดตั้งยาวไอ้เหี้ย
เข้า
โง่ไอ้เหี้ย
ลืมไปว่าเป็นเอฟห้าอ้าวกด
อยู่อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนรวมตัวรวมตัว
ตัวตัวที่ไหนวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
รวมตัวรวมตัว
กดเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์
ตับตับ
หืม
ใส่ใส่ texture สาม ดี อยู่ป่ะ
เชี่ยกูเจอฆาตกรแล้วชุดดำชุดดำชุดดำผมดำชุดดำผมดำ
ใครวะ
รู้สึกว่าจะใส่หูฟังด้วย
เขาจะมาแบกลงเราเดี๋ยว ว้าว
แย่แย่
เจอเหรอ
ไอโอไอโอมวิ่งหาฆาตกร
โอม นั่นแหละไอ้ไอ้คนนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละไอ้ชุดดำผมดำนั่นแหละฆาตกร
เอ้า ไหนมันอยู่ไหนมันลงมายัง
ไอ้เหี้ยตอบ
อู้อู้มันกระโดดมาแล้ว
ตอบ
อะไร
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยกูโดนฆ่าคนแรกเลยไอ้สัตว์
โชคดีไป
นี่พ่อมึงอะ
เอาไอ้ต๊อปกู
ตาย
เอ้า
กระโดดขึ้นไม่ได้
มา
ตอบ
ขึ้นมาดิ
เนี่ยกูอยู่ตรงบักกูอยู่ตรงมึงเลยฆาตกรเป็นใครอ่ะเดี๋ยวกูดูให้
นี่ไงไอ้ชุดดำผมน้ำตาลออกน้ำตาลมั้งไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โอ้ต๊อปมาเห็นแล้วแหละมาเห็นแล้วแหละ
อยู่หลังมึงอ่ะ
เออ
บ้า
<laughs> เรากระสุนแทนเพื่อน
ต่อหน้าต่อตา
ก็เรากระสุนแทนเพื่อนเลยเนี่ย มึงควรขอบใจกู
อ๋อพระเอกพระเอกว่ะพระเอกว่ะ
ไปอัดอยู่ตรงมุมมุมเดียวกันไหม ตายก็ตายพร้อมกันสี่คนเปิดคลิปอยู่ดีๆแม่งร่วงอะไรเงี้ย
กูกูอัดไปแล้วกูอัดไปแล้ว
ประมาณนั้น
มึงเปิดเลยมึงเปิดคลิปมึงเลย
ล่ะเอองั้นเดี๋ยวกูไปเปิดคนเดียวแล้วกัน
อ่าที่อยู่ใกล้กันว่ะเพื่อน
อยู่ใกล้กับของเพื่อนอันนี้น่ากลัวสุดกูว่า
ไอโอมอยู่นี่อยู่นี่ไอนิฟไอนิฟหานิฟ
ไม่ต้องมาหากูก็ได้นะ
อย่าดิไอโอมไม่โอมก็ไอสักคนหนึ่งอะ
กูไม่ได้ขอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูอ๋อตกแมปไม่โหลด
เอ้ากูอยากกู กูตกแล้วกูว้าขึ้นมาใหม่
<laughs> ไอ้เหี้ยแฮกกูจะฟ้อง
แปลกแล้วนะพวกมึงเนี่ยมึงเมาหรือเปล่าไอเวล
เฮ้ยทอง งอนแล้วมึงแย่งทองกู
โอ้ขอโทษ อ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเลี้ยงซันดิวก็ได้เปิดเทอม
เฮ้ย เนี่ยโอมมันเงียบๆแบบมันไม่ใช่อ่ะโอมอะไรไงมันเล็งกูแล้วมัน target กูชัวร์เลย แตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโอมอยู่ไหน
เฮ้ยมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
นั่นไอโอมหาย
อะไรเหรอ
เมื่อกี้มีคนตายแล้วไอโอมหายกูไปดูก่อนเลย
แป๊บนึง หนึ่ง
เฮ้ยไอโอมบริสุทธิ์ไอนี้มึงเป็น
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ยโทษคนอื่นไปทั่ว
ไอ้ที่กูโดนลุมอีกแกแม่งมีคนดักทั้งหน้าทั้งหลังกูเลยอ่ะ
ฆาตกรมีคนเดียวนี้ใจเย็นดิ
หนึ่งกู
อุ้ย มึงเดินเดินตามกูเดี๋ยวฆาตกร
บะม่วน โอ้หวัดดี
กูไม่
กูเจอ detective แล้วเพื่อน
กูไม่กูไม่มีเพื่อน
เนี่ยตอนเนี้ยกูกูมั่นใจไอ้ไอ้ไอ้ไอโอมบริสุทธิ์เพราะกูได้ยินเสียงแตกแล้วสมันสองคนอยู่กับกู
เจอ detective แล้ว
มึงมึงเป็นไอ้นี้มึงเป็น
ไม่ให้กูกูอยู่กับ detective เนี่ย
มึงฆ่าเด็กทีบ
เอ้า ไอ้ต๊อบมันขึ้นไม่ได้ไงวะเนี่ย
ก็กระโดดขึ้นมา ยากไหนวะอ่ะมึงดูใหม่
ฆาตกรหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมไอ้บริสุทธิ์ ไอ้นี้เป็น ใครวะ
เป็นพ่อของกูยังอยู่เลยเนี่ย
ใครวะ
ไหนวะ
murder อ๋อกิกะใครก็ไม่รู้
กูวิ่งตามหลังไอโอมอะกะว่าจะแอบสืบไปโอมซะหน่อย
กู
ไอโอมรอดไอโอมไม่ได้เป็นกูสำรวจแล้วไม่ต้องห่วง
ตอนนึงกูต้องกินยาแล้วไม่งั้นกูไม่ไหว
มา เราไปสารท่านผู้ชม
อ๋อไอหัวเหลืองไอหัวเหลืองที่ขึ้นมากับกูตอนแรก
อะไรนะโอม
ตอนนึงกูต้องกินยาไม่ไหว
อ่ะโอเคไปกินยาก่อนไอเหี้ยโอมเล่นยาไอสัตว์ของขาดแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยโอมเล่นยาโอ้โหของขาด
โอม ระวังตำรวจจับนะเว้ยไม่ดีต่อสุขภาพ
ไอไอโอมเล่นยา
เล่นอะไรกับพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ fuck
อ้าว
โอเคนะฮะผมเป็น
อ้าว
innocent เนาะก็
แหมเป็น innocent มึงยังบอกเป็น murder ทำไมไม่บอกบ้างอะ
ก็ ถ้าเอ่อช่องเอ่อ Top Gamer ที วี เป็น detective เอ้ยไม่ใช่เป็น murder ก็อย่าลืมไปดราม่าช่องเขานะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับผม
กูกูเป็น detective บอกแค่นั้นแหละกูเป็น detective อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำแข็งเกือบไปแล้ว กูเป็น detective
กูกูเป็น innocent ชื่อสีแดงว่ะเพื่อน
อยากอยากตายแล้วมึงอะมึงพูดอย่างนี้อยากตายเหรอ
อ่า ไอ้ท็อปเดี๋ยวกูเก็บทองแล้วก็ไปยิงไอ้ไอ้ให้
เป็นผีเอ้ยกู
เทสก่อน
detective เว้ยกูยิงเองไม่ต้องห่วง
มาดิเวนเหมือนกูกลัว
เออมึงท้ากูเองนะ
ท็อปกูจำได้ว่ามึงยิงธนูไม่แม่นไม่ใช่เหรอ
เออใช่ถูกต้องกูยิงไม่แม่น
มา มาไอสัตว์มากูไม่กลัวดีทีบเหี้ยอะไรมา
ท็อป
โอ๊ยตามกูขอโทษกูผิดไปแล้ว กูแอบก่อนมึงหากูไม่เจอหรอกกูแอบอยู่
กูเห็นน่ะ
กูแอบอยู่กูแอบอยู่มึงหากูไม่เจอ
กูคือสายลับ ท็อปเห็นไหมนะ
กูแอบอยู่
ท็อปยาเดี๋ยวมึงตาย
กูกูยอมเป็นผีเว้ยกูได้ฆ่าไอ้กูภูมิใจพอแล้ว
หุบปากไปเหี้ยเหยินเดี๋ยวกูตบ
แหมไอ้ไอ้หน้าสิวตัวใหญ่
ท็อป เดี๋ยวกูไปสืบแล้วกัน ถ้าเจอตัวแล้วกูบอกแล้วกัน
ยิงดิ
กูชมมึงไอ้กูชมมึง
อ๋อมาดิควายยิงกูยิงกูยิงยิง ยิงเอากูไปยิงเอ้ยกูขอโทษกู
อย่าคิดว่ากูไม่กล้านะเป็นผีกูก็ไม่กลัวนะเว้ย
เสียศักดิ์ศรีดีทีบหมด
มึงยิงกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยน้ำกูหายกูจะกินน้ำสักหน่อย
ไอ้ตอบมึงก็นะ ไอ้สัส
ไม่สนโลกเว้ย
แล้วมาตายกันอัดอยู่ตรงร่องตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เสียศักดิ์ศรีดีทีบหมดมึงนี่
อ๋อให้กูผ่านไปสัก
เอ้า
กูบอกอยู่
ใครเป็น murder
ไอโอมออกปุ๊บชนะเลยไอโอมเป็น
ใช่กูเป็น murder
นั่นไงกูว่าแล้วไอโอม
เป็นไงไอ้ต๊อบบอกแล้วกูคือนักสืบ
นั่นนะไม่ไป
เอ็ดนาทีเองยังไม่รอบสุดท้ายดีกว่า
เออนี่นี่ก็คือคนที่แบบว่านะครับอืมถ้าเขาเป็น murder แล้วครับผมก็อย่าลืมไปดราม่าใส่ช่องเขานะครับผม
ไอท็อปไอท็อปไอท็อป
เดี๋ยว
ไปไปหากินสกรีนนี้
ลิงก์ช่องเดี๋ยวจะทิ้งใต้คลิป description นะฮะ
เฮ้ยมึงมาอัดนี่อัดอัดคลิปนี่กินสกรีนตรงนี้นี่นี่นี่มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะอีกประมาณสักสองสามรอบสุดท้ายดีกว่า
นิบนิบนิบมามาลงมาลงมา
เพราะยังไงมันก็เหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะตอนนี้สิบเอ็ดนาทีเองอะไร
ไม่เอา ไอ้ไอ้
เอาไอ้ท็อปมานี่ไอ้ท็อปมานี่มาอัดคลิปมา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 
มึงไว้ใจไม่ได้
คนในมึงกูไม่เชื่อหรอกไอ้มึงเป็น
นี่นี่มามามา
อะ
มึงเรียกรวมมึงเป็น ใครเรียกรวมเป็น
เพื่อน ผู้เด้ง
เอาเอาไอ้ควายนิบเด้งถูก
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้นิบกูบอกให้มา
ใครไอวะ
เออ
เออโอมเหรอ
เดี๋ยวกูเป็นตากล้องดีกว่า
โอมฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
อะไร
ถ่ายรูปผมแค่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 พอเถอะ
โอม เฮ้ยโอมเป็นไรปะเนี่ยโอม
โดนตุยหลังทีนี่ล่วงไปมะม่วงได้เลยนะ
โอมปกติวะใครก็ได้ขายเรียกโอมดิ
ต๊อบเป็น murder หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นกู inno เป็น murder กูวิ่งฆ่าไอไปแล้ว
เฮ้ยต๊อบ ต๊อบต๊อบ เป็น detective หรือเปล่าอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวความน้ำเก็บ
ไม่กู inno
เหรอเฮ้ยต๊อบตามมานี่ดิ
เฮ้ยมึงระวังระเบิดนะแมปนี้ไม่มีระเบิด
ไอ้นี้ไอ้นี้มึงเป็นไอ้นี้มึงเป็น
นะ
ไอ้นี้มึงเป็น
กูไม่ได้เป็น
กูโทษได้หมดอ่ะ
เฮ้ยต๊อบตามกูมานี่ก่อนดี
มึงเป็นมึงเป็นมึงเรียกกูไปมึงเป็นมึงเป็น
ไม่กูจะพาไปดูอะไรดีๆ
ตุ้มมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดเหรอ
ถังขยะวาร์ปได้อะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูจะเจอ murder แล้วล่ะกูไปละ
เฮ้ยนี่กูถาม
ไหนอะใคร murder
เรื่องจะปรึกษามึงรับได้ป่ะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วอยู่กับพี่น้อง
อุ้ย ต้นไม้หัก
อ่ะ อ้าวเลย ไม่นะต๊อบ โหฟ้าผ่าเฉียดหัวไปเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้กูพูดจริงจังหน่อยนะพูดนะ
อะไรนะ
อันนี้ว่าจริงจัง
มึงมึงไม่ไหวเหรอ
เดดพูลปะวะ
มา
ไม่ไหวเหรอก็ไปไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเล่นสามคนต่อ
ต๊อบ
หึ
ต๊อบอยู่ไหนต๊อบ
อยู่ในแบบไหนแหละหาให้เจอดิ
มึงอยู่ไหนต๊อบ
หาให้เจอดิอย่าหากูดิไอ้นี้เป็นแบบกูไอ้นี้เป็นแบบมันเงียบๆแปลกๆ
ต๊อบ กูไม่เงียบนะกูพูดตลอดเนี่ย
ไม่กูหมายถึงแบบแบบมันเงียบอะตอนนี้เรียกหากูอะเหมือนมันจ้องจะฆ่ากูคนเดียวอะ ไอ้โชว์ดาบดิถ้ามึงเป็นอะ
เปล่ากูไม่ได้จะจะฆ่ากูเจอศพแล้วเนี่ยอุ๊ยใครไม่รู้เนี่ย
มึงไง
ไม่ใช่กูมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ
ไอ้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 เป็นไอ้ไอ้เป็น <laughs> วันนี้กูหากูมันเป็น
ไอ้ต๊อบโชคดีเพื่อนกูไปละ
ไปเป็นเลยเป็นเลยเปิดอะไรขึ้น
รอดไหมต๊อบ
รอดดิ
เอ้ยคนยิงปืนสตันกันใส่ไอ้เต็มเลยอะ
ไอ้เป็นป่าวะ
ไอ้เงียบไปวะ
ไอ้ไอ้
อุ้ยอุ้ยต๊อบ
โอ้ไอ้ควายยิงกูหาพ่อไงหน้าหี
มีคนจะยิงกูด้วยอ่ะ
มึงไม่พูดเลยอะ
มึงไม่พูดเลยมึงอย่างเงียบดิกูก็ระแวงดิวะ
กูเจ็บคอกูแหกปากเยอะเฉย
นี่ใครเป็น มึงใช่ไหมเขาตายเขาตายกันหมดแล้วนะมึงบอกไว้ได้เหอะมึงเป็น
ไอ้ต๊อบ
ๆยอมรับมานี้เขาตายหมดแล้ว
เอาละวันนี้เปิดนี่เขาตายกันหมดแล้ว
ไอ้ตายยังอ่ะ
ไอ้ตายแล้วกูโดนกูยิงตายกูก็ตายเขาเป็น
ตายแล้ว
ไอ้ต๊อบไอ้เนฟรับนะ
โดนไอ้
ไม่ให้กูอ่ะกูเพิ่งได้ธนูเนี่ย
ไม่ เปิดตัวไปโดนช็อตเลยวะ
โอ้
แล้วใครเป็นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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  ผู้หญิง
เดดพูลปะวะ
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงใส่หมวกสีฟ้าใส่เสื้อลายทหารกูกูเห็นกูเห็นมันตีคนน่ะเรียบร้อย
ไม่ไม่ อ๋อเห็นแล้ว ลายพราง
ใส่เสื้อเหมือนลุงอ่ะ
ใครออกวะใครออกวะ
ใช่เหรอ
โอมไปโอมไง
โอมเหรอ ไปตอนไปปาร์ตี้เกมปิดคลิปก่อนไปปิดคลิปหน้าเอ่อล็อบบี้
อย่าเพิ่งดีคลิปสั้นไป
อ่ะสักตายก็ได้มา
เดี๋ยวอีกสักตาหนึ่ง ตาท้ายท่านผู้ชม
เฮ้ย map นี้ map นี้ map นี้สุดยอด
โอ๊ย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 
ก็ก็ผู้ชมครับก็แบบนี้สุดท้ายแล้วนะก็ วัดดวงกันว่าวันนี้ผมจะได้เป็น murder หรือว่า detective สักตาไหม
ที่จริงผมได้
ไม่มีทาง
วันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทเขียน โอเคท่านผู้ชม ไม่ได้แก
กูไม่ไหวแล้วคือโอมไม่ไหวแล้วโอมมันทักแชทมาบอกกูต้องพักอ่าต้องพัก
อืม ไอโอมมันต้องพัก
โอ้ไม่ไหวแล้ว
กูบอกแล้วอย่าว่างตลอดเวลาไอโอม
ต๊อบเป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเป็นกูเป็นอินโน
ต๊อบ
เฮ้ยใครแหกปาก
ไอโอมเหรอ
ต๊อบมึงเป็นไร
เป็น ดี เอ็ก เดอร์
อะ
ดี เอ็ก เดอร์
เด็ก
เอาดีๆ
อิน
เอาดีๆ
อินเด็กเดอร์
เอาดีๆ
กูเป็นคนธรรมดาแหละ
ไม่งั้นไม่งั้นกูยิงมึงนะ
กูเป็นคนธรรมดา
มึงรู้ยังกูเป็นอะไร
มึงเป็น murder
ไม่ใช่ murder เดี๋ยวกูยิงแม่ง
นั่นไงมันจะยิงกูละไอ้ murder ถือปืน
ต๊อบอยู่ไหน
ไป เอ
เฮ้ย
๊
<laughs> มาดิมาดิ
ไอ้กูตายแล้ว
ใครใครฆ่ามึง
ใครเป็น นักมวย
กูยิงผิด murder มันวิ่งหนีกูไอ้ตัวตัวสีฟ้าแม่งวิ่งตัดหน้าโอ้ย
แล้ว murder ตัวไหน
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย มีพวกหน้าหีแอบเก็บ snowball กู
เออเอ้ยเชี่ยกูโดนอะไรวะ ใครมันกวาด snowball กูทั้งกากครับ
โดนโดนบอลในไอ
อุ๊ย อ่า ได้นะ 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 โอ้ ลูกบอลกูหมดเฉยๆแหละ
แหมมันก็ขว้างเท่ากับกูแหละกูก็หมดไอ้สัตว์
กูปาไป
กูเมื่อกี้กูเห็นเป็นไอ้นี่เว้ยเอ่อ
อืม
ตอนแรกคิดว่ามีคนตายที่ไหนได้มันโดนหิมะทับนี่หว่าโอ้
อันนี้อะไรวะ
โง่
อีเวนต์อะไรอะ
กูเป็นกูเป็น detective เมื่อกี้ ไปหยิบธนูอ้าวธนูมีคนหยิบไปแล้ว
ธนูมีคนหยิบไปแล้ว อันนี้อะไร หิมะตก แล้วก็หาย
เฮ้ย มีร่องรอยของศพอยู่ข้างบนน่ะ
ด้านล่างก็มี
เฮ้ยต๊อบต๊อบ
อะไร
murder ผู้ชายใส่ใส่ชุดไนกี้ hood ฟ้า
ไหนไอ้ไอ้มึงใช่ไหม
ไม่ใช่
กูชุดอวกาศไอ้หน้าหีโถ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่ไงเรียบร้อย ไอ้
โอ้โอ้
<laughs> โอเค แล้วไปออกปีคลิปกัน
เห็น รู้ยังอ่ะ
รู้แล้วมันมันกระโดดมาหากูพอดีเลยกูลงไม่ทันด้วยแหละ ลงไปก็ตาย
ก็บอกแล้วว่าฮูดฟ้าน่ะ
มาไอ้ทุกคนปิดคลิปกัน
โอเค เออ แบบปกป้องซีอีโอประมาณนี้
<laughs> ต้องขนาดนี้เหรอวะ มา
ใช่ใช่
สามสองหนึ่งก็นะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับผมก็
subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงไปตรงนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบายไหนคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
โอเคครับก็